brownychu ไอเทมเด็ดที่คุณต้องมีนะคะ เป็นแป้งกันแดดกันน้ำแล้วก็ไม่ติดแมสเลยนะ เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวที่จดลิขสิทธิ์ในเมืองไทยนะคะ ตัวนี้ออกทีวีมามากกว่า สอง ปีเลยนะ ของดีการันตีคุณภาพแน่นอน ที่สำคัญคือตอนนี้โบใช้ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ หน้ายังติดทนนานอยู่เลยนะ ไอเทมนี้นะใช้ดีมากคือเราสามารถที่จะใช้ในพื้นที่มืดได้ด้วยค่ะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดมีไฟให้เลือกสองระดับเลยนะ แล้วก็เนื้อแป้งนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าแพ็กเกจสวยหรู แล้วก็ดูดี คือนอกจากที่จะออกแบบแพ็กเกจมาได้อย่างดีแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณภาพของแป้งก็เทพมากๆเลยเนาะ อันเนี้ยไอเทมเด็ดที่ทุกคนต้องมีเลยนะ สมมุติว่าเราแบบแต่งหน้าในรถแต่งหน้าตอนกลางคืนนะคะ ก็มีตัวช่วยเด็ดๆแบบนี้เลยค่ะ โปรพิเศษตอนนี้นะคะ ซื้อแป้งแถมเซรั่ม ฟังไม่ผิดค่ะ บอกเลยนะว่าแบรนด์อื่นตายแน่นอน รีบไปตำกันเลยนะคะ ซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยดูแลในเรื่องของสิว ฝ้ากระจุดด่างดำ รวมถึงริ้วรอยด้วยนะคะ ใช้ง่ายๆเลยเพียงแค่เช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านั้นเอง เนื้อเซรั่มนะคะก็ซึมเร็ว